คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราก็ได้ให้ทางทีมงานของเรานะครับปลอมตัวเป็นขอทานนะฮะเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าจะมีขอทานเจ้าถิ่นนั้นเข้ามารังแกหรือเปล่า แล้วก็จะมีประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมานั้น เชื่อแล้วก็มอบเงินให้กับทางทีมงานของเราหรือเปล่า ซึ่งเรานะครับผมได้ตั้งกล้องไว้นะครับเพื่อเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือโฉมหน้านะฮะของหน้าม้าของเราที่ปลอมตัวเป็นขอทานเมื่อสักครู่นี้นะฮะใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับได้มาขนาดนี้ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับผมนะฮะอาจจะเป็นมาจากการที่คนไทยนั้นมีพื้นฐานของการมีน้ำใจชอบช่วยเหลือกันนั่นเองนะฮะจึงทำให้มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะฮะฉวยโอกาสจากความมีน้ำใจของคนไทยเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำในสิ่งที่ไม่ดีนะฮะและปัญหาเล็กๆ เหล่านี้ที่หลายคนมองข้ามไป ค่อยๆ บานปลายกลายเป็นปัญหาที่มันใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์ แล้วก็ลักพาตัวเด็กต่างๆนะครับผม ทางสภากทมเองนะฮะจึงมีนโยบายที่จะมุ่งเน้นลดปัญหานี้อย่างจริงจังครับ เคยเห็นคนเร่ร่อนหรือว่าขอทานนะแถวนี้บ้างป่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเห็นแถวเนี้ยแหละครับเนี่ยหน้าข้างถนนนะครับใต้สะพานลอยบ้าง
ขอทานบริเวณนี้ที่พี่เห็นนะมีลักษณะยังไงบ้างฮะเป็นคนแก่เด็กหรือว่าไงฮะ
ก็มีทั่วไปนะครับทั้งเด็กทั้งแก่ใช่ครับ
มีทุกรูปแบบ เลย
คนที่สติไม่ค่อยดีจะเห็นบ่อย
สติไม่ค่อยดี
มีมีมีทุกวัน
ป้ากลัวไหมฮะว่าเขาแบบ
ตอนแรกกลัวบางวันก็กลัวเพราะว่าบางทีถือมีดมาบางทีก็มาด่าโวยวายจะมีคนหนึ่งค่ะที่สติแบบว่า จะแบบเพี้ยนไปเยอะมาก
อันตรายนะครับผมเขาถือมีดมา
ใช่ใช่ค่ะ
บางทีก็ไม่ไม่มีใครกล้ามาซื้อของอ่ะ
อืมคือเขาเขากลัวกับอาการอาการของคนเร่ร่อนเหล่านี้ใช่ไหมครับผมบางทีทำให้คนผ่านหน้าร้านก็ขายของขายของลำบากอีก เคยเกิดเหตุการณ์ที่เขาไปทำอันตรายต่อคนอื่นบ้างไหมฮะ
ยังไม่เคยเห็นครับผม
ยังไม่เคยเห็น
เคยเห็นแต่เขาแบบ เหมือนโดนโดนโดนทำร้ายมาครับเคยเห็นเขาแปะสำลีเดินผ่านด้วย
เคยเห็นแต่คนเร่ร่อนเนี่ยโดนทำร้ายซะเองนะฮะอืม
ทะเลาะวิวาทกับคนอื่นหรือเปล่าก็อย่างที่กังวลไว้
ป้าเห็นแล้วป้ารู้สึกยังไงบ้างครับผม
อยากได้มีหน่วยงานอะไรมาช่วยเหลือเขาอะค่ะ
เพราะว่าอะไรฮะคือเขา
สงสาร
แล้วป้าเคยให้ตังค์ให้อะไรอย่างงี้เขาไหมฮะ
เคยให้ข้าวให้อะไรกิน
ครับผม คุณผู้ชมครับและภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะฮะถือได้ว่าเป็นปัญหาหลักสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับที่ทางกทมเองและสภากทมเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะอยากจะรีบแก้ไขให้หมดไปโดยเร็ววันที่สุดจึงได้มีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการนโยบายและแผนขึ้นมานะครับโดยการแบ่งการทำงานกันไปในแต่ละเขตพื้นที่เพื่อที่จะให้แต่ละเขตพื้นที่นั้นได้รายงานถึงแนวทางในการดำเนินงานนะครับผมว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้กันอย่างไรนะฮะและทางกทมนะครับก็ได้มีการร่วมมือกันกับทางภาครัฐบาลและเอกชนพร้อมด้วยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะรวมไปถึงตำรวจด้วยเพื่อที่จะให้กทมนั้นเป็นเมืองน่าอยู่และปลอดภัยนั่นเองครับ
ขอทานและส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ต่างชาติซะมากกว่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นขบวนการที่ เหมือนกับทำเป็นเชิงธุรกิจ นะครับแล้วก็มีรายได้ค่อนข้างที่จะดี นะครับเนื่องจากว่าคนไทยเองเนี่ยเป็นคนขี้สงสารเด็กเล่ร่อนที่ อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กที่หนีออกจากบ้าน นะเด็กที่มีปัญหากับครอบครัว มันเป็นปัญหาของกรุงเทพมหานครซึ่งกรุงเทพมหานครเองนั้น ไม่ได้ละเลยเลยนะครับเอาใจใส่ตลอดเวลา
ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานนะฮะจากกทมนะครับผมที่จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของขอทานหรือว่าคนเร่ร่อนที่ป้าเห็นอยู่นะฮะ
ดีมากเลยล่ะ
เป็นสิ่งที่ควรทำใช่ไหมครับ
ควรทำมากๆเลย อยากช่วยเหลือเขา
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ